นำเอาผ้าไตรนี้นะครับไปเวียนรอบพระอุโบสถ ครับก็ตามความประสงค์นะครับของ คณะกรรมการวัด ก็เชื่อ
เหยียบขี้หมาแล้วค่ะ
ได้ ได้ได้ ใช่ไหมฮะ ใช่
ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและชาวจันทบุรีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก่อนอื่นต้องขอนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ และเรียนท่านผู้เกียรติที่รักและเคารพเป็นอย่างสูงครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันทอดกฐินและทอดผ้าป่าสามัคคีของวัดเสาชะโงกนะครับ ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านประพลสิรินภารัตน์นะครับ คือท่านอยู่ที่จันทบุรีท่านทำธุรกิจส่งออก วันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานทอดกฐินในวันนี้ด้วย ผมในฐานะตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราขอยินดีต้อนรับกับท่านไว้อย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ท่านก็เป็นคนฉะเชิงเทราแล้วก็มีน้องชายของท่านคือคุณ Wasson Siri นภารัตน์นะครับทำธุรกิจเรื่องเพชรพลอย วันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมด้วย และโดยเฉพาะ ท่านเจ้าของพื้นที่นะครับ คือท่านสจ.วรรณารอดพิทักษ์นะครับ ซึ่งเป็นขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ก็โทรตามผมตั้งแต่เช้าให้มา ร่วมทอดกฐินและทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้ด้วย ผมก็ต้องรีบเดินทางมานะครับเพื่อความรักและผูกพันกับพ่อแม่ พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวเสาชะโงก และท่านจะลืมเสียไม่ได้นะครับอีกหลายๆท่านโดยเฉพาะ ท่านนายกการบริหารส่วนตำบลเสาชะโงกนะครับคือท่าน นายกอ้วนดีกว่าง่ายๆนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมเดินทางวันนี้ด้วยท่านเกียรติว่า ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงครับ ผมยินดีและปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับเกียรติจากทางเจ้าอาวาสวัด เสาชะโงกแห่งนี้แล้วก็ท่านประธานจัดงานท่านให้เกียรติร่วมทำบุญกุศลในวันนี้ด้วยถือว่าเรามาทำบุญกุศลร่วมกันถ้า หลักศาสนามีจริงชาติหน้าเราก็จะได้มาร่วมทำบุญและพบปะกันใหม่นะครับผมขอกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติเพียงคร่าวๆนะครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมเป็นผู้บริหารและทีมงานผู้บริหารทุกคน ได้อนุมัติโครงการต่างๆนะครับในเขตอำเภอบางคล้าและตำบลเสาชะโงกแล้วก็ตำบล บางสวนแล้วก็เสม็ดใต้แถบนี้นะครับปีนี้ผมขอกราบเรียนว่าถนนสายเสาชะโงก เชื่อมกับเสม็ดใต้นะครับ ก็ได้งบประมาณ8 ล้านกว่าบาทโดยภายใต้ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผมนำเสนอเข้าสภาและโดยท่านสจวรรณาเป็นผู้ประสานงานกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสาชะโงกก็ได้งบประมาณมา ประมาณ8 ล้านกว่าบาทนะครับก็ขอกราบเรียนชี้แจงท่านผู้เกียรติไว้ณที่นี้ด้วยคือท่านนายกก็ต้องกราบขออภัยด้วยต้องรีบเดินทางไปอีกหลายวันนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทราก็วันนี้ก็มี10 กว่าวัดนะครับก็ขอกราบเรียนด้วยก็ขอให้ท่านมาทำบุญกุศลในวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับทำธุรกิจก็ให้มั่งมีศรีสุข
เราจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ ครับท่านตั้งใจนะครับ ตอนนี้ทำจิตให้ว่าง ทำใจให้สะอาด ทำจิตให้ผ่องใสครับแล้วไม่เป็นไรครับอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะนิยาจามะตติยัมเปวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาสังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
สมาธิย มิ
กาเมสุมิจฉาจารา
ทีเปรัฏเฐจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะอนุโมทนา ในการบำเพ็ญทานบารมีอันยิ่งใหญ่ในวันนี้และบัดเดี๋ยวนี้นะครับขอเชิญท่านทั้งหลายได้กล่าววาจากล่าวคำนอบน้อมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งความปรารถนาก่อนครับ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหังโหตุ ทุติยัมปี สุทินัง วัตเมธานัง สัพพะทุกขาปมุจจเยตติยัมปี สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานะ ปัจจโยตุ ตั้งใจถวายวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจา อิวินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ครับ ท่าน ถวาย โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตติคันหาตุ อัมหากัง ที่ป่า พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของ ตลอดกาลนานเทอญ
คุณมนตรีวงเหรียญทอง คุณประเสริฐ คุณแตงไทย อึ้งเจริญ คุณประหยัดพรหมสิริ คุณประพลสิรินภารัตน์ คุณชลอวรศักดิ์ คุณมานพแก้ววงศ์นุกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงก พร้อมคณะและสายต่างๆที่นำมาร่วมกันในวันนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำนำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วแลมาตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้ซึ่งพระพุทธอธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินทารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธา
รับเลยนะครับ คณะบุคคลของวัดสาวชะโงกนะครับ ครับ
ยังไม่นิ่งนะครับยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งนะ 7,694 บาท 25 สตางค์นะครับขออนุโมทนา
ร่วมทอดกฐินซึ่งทราบว่ามาจากหลายที่ด้วยกันนะครับและจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ แล้วก็คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ท่านสมความ
ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วจงเป็นตบะเดชะเป็นบุญกุศลนำส่งให้โยมทุกท่านทุกคนนั้น จงมีความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายขอให้สุขภาพโยมทุกท่านทุกคนนั้น มีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยแข็งแรง ขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นมีอายุวรรณะสุขภละธนสารสมบัติทุกประการเทอญ
คน เรียก นี่ครับ
สาธุ หมดหรือยัง ยังนะ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเม วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา นะสะโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขิ เท คาโยโกภวะสัพเพ ติโย ภะโร โค วินาสะโตมาเตภวัตวันตรายโยสุโยโกภวะสัพเพ ติโย วิวะโก วินาสะโตมาเตภวัตวัน กาลตานังเตนังรัตนังอนุภาเวนะจตุราสีติสห
พี่ล่าก็เป็นลูกศิษย์ท่านเจอ
จะทำอะไร คิดแล้วว่า ไม่เดือดร้อนแก่ตัว